Sometimes I wanna say something bad about love. Sometimes you make me
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jane's here Channel แล้วนะคะก็วันนี้นะเรามาลุค y ทู เค y ทู ใจกันขนาดนี้นะ เราจะมาทำลุคแบบเท่ๆสำหรับแต่งหน้าหน้าหนาวนี้นะคะ ผิวเนี่ยก็จะเป็นสวยๆ semi matte อย่างนี้เลย แล้วก็ตาเนี่ยก็จะกิมมิกเล่นใหญ่แบบตะโกนเลยนะ ก็จะยังมีความ y ทู เค แต่ว่าใช้ได้ในชีวิตจริงอยู่นะคะ ถ้าใครที่แบบอยากได้ลุคไปปาร์ตี้อะไรเงี้ย อันนี้คือ ต้องต้องแต่งแล้วไหมทุกคน คือมันแบบตะโกนมันสวยตะโกนมากๆนะคะ โอเคทุกคนนี้เจนลงสกินแคร์มาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาเริ่มลงงานผิวกันเลยนะ เดี๋ยวจะเริ่มใช้อันนี้นะคะ เป็น C Primer นะคะ จาก Sola Cosmetics ตัวนี้เป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สองบวกด้วยนะ เดี๋ยวก่อนใช้เจนขอเขย่านิดนึงก่อนนะ แล้วก็ตัวเนี้ยคือเจนลองใช้แล้วแบบมันลงง่ายมาก ก็คือใช้นิ้วมืออะไรก็ได้เลย เนื้อเขามันแบบค่อนข้างบางเบามาก วันนี้เจนจะใช้เป็นฟองน้ำอันนี้นะ มันจะเป็นฟองน้ำที่แบบแน่นๆนิดนึง เราไม่ได้อยากให้แบบฟองน้ำดูดเนื้อผลิตภัณฑ์มากเนาะ เพราะว่าอันนี้แบบเนื้อน้องเขา ค่อนข้างบางเบาแล้วก็เกลี่ยง่ายอยู่แล้ว เมื่อวานเจนลองใช้น้องเขามาแบบลองทั้งวันเลย แต่งตั้งแต่เจ็ดโมงกว่าๆ แล้วก็อยู่ตั้งแต่แบบเจ็ดโมงกว่าถึงประมาณสี่ทุ่มอะทุกคน อยู่ประมาณสิบห้าชั่วโมงนะทุกคน เราคือแบบน้องติดแมสน้อยมาก น้อยมาก คือตอนเช้าอะไปถ่ายรูปรับปริญญานอกรอบกับครอบครัวแบบไม่ได้จริงจังมากก็เลยแต่งหน้าเองใช่ไหม แล้วก็ หลังจากนั้นก็ ไปกินข้าวกับเพื่อน พอกินข้าวกับเพื่อนเสร็จก็ไปงานรับปริญญา ของเพื่อนต่อ แล้วก็ตอนเย็นก็มีกินข้าวกับครอบครัว ก็คืออีเวนต์แน่นมากวันนั้นอะเดี๋ยวเจน insert คลิปให้ดูดีกว่า คือเมื่อวานอะเหมือนแบบเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คใช่ปะว่าเออหน้าเราเป็นยังไงบ้าง แล้วก็แบบดูว่าแบบน้องติดแมสมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย ก็คือติดแมสน้อยมากนะ ตัวเนี้ยก็คือมันมีสีเดียว แล้วแบบน้องแอบเข้มกว่าสีผิวเจนไปประมาณระดับหนึ่ง เจนคิดว่าสีประมาณนี้มันจะเหมาะกับคนที่ เอ็น ซี ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม หรือไม่ก็อาจจะแบบ ระหว่าง ยี่สิบสาม ถึงยี่สิบห้า อะไรเงี้ย เจนอะ เอ็น ซี Max อยู่ที่แบบสิบกว่าๆไง ก็คืออย่าเรียกว่าขาวเรียกว่าซีด <laughs> มันก็เลยจะมีความว่าจะเข้มกว่าผิวจริงไปนิดนึง แต่ว่าก็ใช้ได้นะคะ จะรู้สึกว่าแบบวันไหนที่อยากให้หน้าดูแบบฝ่อหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็ใช้ประมาณนี้ เดี๋ยวตรงไหนที่เป็นรอยสิวรอยดำอะไรเงี้ย เจนจะขอเพิ่มน้องเขาลงไปนิดนึงนะคะ ตัวนี้เขาเคลมว่าติดทนเนาะ กันน้ำกันเหงื่อ แล้วก็ พวก oil control อะไรเขาเคลมด้วย แต่สำหรับเจนอะจากที่ลองใช้มานะ คือ oil control มันกลางๆ แต่ทุกคนคือด้วยความที่น้องเขาอะเป็นเนื้อแบบ semi matte ไง มันไม่ได้ matte จนแห้งสนิทอะไรขนาดนั้นอะ มันก็เข้าใจได้เนาะ ก็ตรงเนี้ยที่เป็นรอยสิวอะเดี๋ยวจะใช้น้องเขาแทนคอนซีลเลอร์ไปเลย ใช้ได้ทุกสภาพผิวนะ แต่ว่าถ้าใครที่เป็นสาวหน้าแห้งอ่ะ ก็บำรุงให้ชุ่มชื้นนะคะก่อนใช้ เพราะว่าตัวนี้เขาก็เป็น semi matte เนาะ ยังไงก็บำรุงไว้ก่อนก็ดีกว่า เราคือเอาจริงวันนี้สภาพยมมาก เพราะว่าเมื่อวานไปงานรับปริญญา บี บี เอ จุฬาทุกคน ก็คือบัญชีจุฬาแหละ แล้วคนแบบแสนล้าน ถ้าใครไปก็คือรู้เรื่องนะ คนเยอะมาก คนเยอะมากจริง คนเยอะแล้วก็อากาศแบบอบอบร้อนๆนะทุกคน แต่หน้าฉันก็ยังแบบโอเคนะรอด ตอนแรกคิดว่าเปิดแมสมาจะยมทุกคน แต่เพื่อนแบบหน้าแกรอด ฉันก็เลยโอเค หน้าฉันรอด อ๋อ แล้วคือก่อนหน้านั้นนะที่ไปกินข้าวเที่ยงกับเพื่อนก็คือไปกินอะไรรู้ปะ ไปกินปิ้งย่างจ้า แต่ว่าน้องเขาก็เอาอยู่อยู่เด้อ อันนี้คือรู้สึกว่ายิ่งลงยิ่งผิวสวย คือลงไปเรื่อยเลย อ่ะอ่ะลงคอหน่อยละกัน ถ้าเป็นไปได้อยากให้ Sola ทำแบบ range สีออกมาเพิ่มเนาะ จริงๆ Sola นี่เขาดังมาตั้งแต่ตอนที่เจนอยู่แบบมัธยมแล้วไหม ถ้าเจนจำไม่ผิด เขาดังเรื่องแบบงานผิวอยู่แล้ว อ่ะ ทุกคนดูผิว อ่ะ นี่คือกล้องสดแบบสดมาก สดคูณร้อย แล้วผิวมาสวยมาก อันนี้เดี๋ยวเจนจะใช้ Shiseido อันนี้นะคะ เป็นคอนซีลเลอร์ที่ขาวขึ้นมานิดนึงเพื่อสร้างมิติให้กับหน้าเพิ่มหน่อยเนาะ เนี่ยนะเจนจะลงประมาณนี้นะทุกคน แค่แบบอยากให้หน้ามันดูมีมิติขึ้นนิดนึง แล้วก็จะใช้ฟองน้ำตัวเดิมนั่นแหละ ในการกดๆลงไปเห็นไหมหน้ามันก็จะดูมีมิติขึ้นมา แล้วก็ลงคางเลยนะคะ ให้คางยาวนิดนึง ขอต่อความยาวคางนิดนึง อ่ะ ประมาณนี้ ต่อไปแก้มเดี๋ยวเจนลง Bobbi Brown สี powder pink ก่อนนะคะ วันนี้ลุคที่แต่งจะมีความแบบ y ทู เค นิดนึง y ทู เค ที่แต่งในช่วง winter ได้อะไรอย่างงี้ ช่วงหน้าหนาว อันนี้เจนจะเน้นโหนกแก้มก่อนนะคะ คือจริงๆถ้าเป็น y ทู เค จริงๆ เขาจะแบบเน้นลงหน้าแก้มหนักๆใช่ปะ แต่ว่าเราคือรูปหน้าไปทางนั้นไม่ค่อยได้นะคะ ก็เลยจะเน้นลงที่โหนกแก้มเสร็จแล้วก็เกลี่ยมาหน้าแก้มเอานะคะ ลุคนี้ก็คือแบบเพื่อนๆสามารถแต่งไปแบบ New Year Party ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวลงคอนทัวร์นะคะของ Sixtory นะ ตัวนี้เป็นสี Ash Brown เป็นสีอย่างนี้นะคะต่อไปเดี๋ยวใช้แป้งจากเปียนอันนี้นะคะ อันนี้คือ Last Sebum Pact มาช่วยเซตใต้ตานิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวจะแต่งตากัน แล้วก็ตรงคิ้วนิดนึงนะคะ ตอนเขียนคิ้วมันจะได้แบบเขียนง่ายๆ ต่อไปจะใช้เป็นพาเลตนี้ของเปียนะคะ อันนี้คือเบอร์แปดเมนดารินนะ เดี๋ยวจะใช้สีนี้นะคะ สีโกโก้นัทเนี่ยตรงเนี้ย ลงไปทั่วๆเปลือกตาก่อน นี่นะ คือสีแรกเนี่ยเราจะลงมาเป็นสี base หรือว่าสีพื้นก่อนนะคะทุกคน ดังนั้นเนี่ยเรากางอาณาเขตไปได้เลย ก็คือให้มันขึ้นมาสูงแล้วก็ยาวหน่อยได้นะคะ ใช้คำว่ากางอาณาเขตด้วยนะประเด็น ลงใต้ตาด้วยนะคะ อันนี้คือลงให้มันฟุ้งหน่อยได้เลยใต้ตา อย่าเพิ่งไปกังวลเรื่องแบบ เอ้ยทำไมมันดูไม่คลีนอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันอีกที แล้วก็อย่าลืมลงหัวตาตรงนี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเจนจะจิ้มสีนี้เลยนะที่มันเข้มขึ้นมา เราก็จะลงแค่ให้มันอยู่บริเวณครีสก็พอนะคะ อย่างนี้ แล้วก็ลากหางออกมานิดนึง แล้วก็ลงหางตาตรงนี้ หลังจากนั้นเจนจะเปลี่ยนมาเป็นแปรงที่เล็กลงนะคะ ลงใต้ตานะคะ คือลงให้มันอยู่ในแบบตรงความยาวของเส้นขนตาล่างเราอะค่ะ แล้วมันจะดูแบบไม่ใต้ตาเลอะเทอะ ก็คือพยายามลงให้ชิดขอบตาล่างมากที่สุด เราก็จะเปลี่ยนมาใช้แปรงที่หัวเล็กสุดอย่างนี้นะคะ จิ้มสีนี้นะคะ เข้มสุดในพาเลต แล้วก็ลงชิดขอบตาบน แล้วก็ลากออกมาเลย ให้มันยาวๆ อย่างนี้นะ แล้วก็หางตาล่างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอลงตรงข้างล่างให้มันฟุ้งขึ้นนิดนึง ต่อไปเดี๋ยวเรามาดัดขนตากันนะคะ ที่ดัดเจนใช้ของโมจิ ดัดแบบติดโคนเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็ขยับมาตรงกลาง นี่นะขนตาประมาณนี้นะคะ ต่อเดี๋ยวจะใช้มาสคาร่าตัวนี้ของเปียนะคะ สีดำ ซิกแซกตรงโคนนะคะ แล้วก็ตรงปลายเนี่ยปัดขึ้น อย่างนี้นะคะ แล้วก็ขนตาล่างเนี่ยเดี๋ยวเจนจะใช้ที่มันเป็นเจลปัดคิ้วอะค่ะ อันนี้ของ Everpink นะ เป็นอย่างนี้ มันเป็นเจลใสๆเลย มาปัดขนตาล่างให้มันลงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใช้มาสคาร่าปัดทับอีกทีหนึ่งตอนที่มันแห้งแล้ว แล้วก็รอน้องแห้งแป๊บนึงนะคะ ระหว่างรอน้องแห้งเราก็จะมาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าอีกข้างหนึ่งก่อนนะคะโอเคแล้วเราก็จะมาปัดน้องขนตาล่างตรงนี้กันนะคะ พอน้องแบบเหมือนมีความแข็งตัวจากการใช้ brow coat อะค่ะ มันจะปัดง่ายขึ้นเยอะมากทุกคนจริงๆ เพราะเหมือนตอนแรกๆอะขนตาเรามันจะแบบนิ่มๆอยู่ใช่ปะ แล้วมันจะปัดยากอะทุกคน พอมันไม่นิ่มแล้วไง เวลามันแบบแข็งๆนิดนึง เวลาปัดมาสคาร่าลงไปแล้วมันจะปัดง่ายขึ้นเนี่ย ต่อไปเดี๋ยวเรามากรีด liner กันนะ จะใช้ของเปีย Never Die เหมือนกันนะคะ กรีดออกมายาวๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ให้มันดูเฉียวๆขึ้นนิดนึงเจนว่าแบบความ y ทู เค อ่ะ มันจะมีความสนุกอ่ะ ดังนั้นเราก็จะต้องมาเพิ่มความสนุกกันนะคะ <laughs> มันน่ากลัวตรงนี้แหละใช่ไหมทุกคน เจนจะกรีด liner นะคะเจนจะกรีด liner นะคะ จากแบบตรงเนี้ย ลากมานิดนึง อย่างนี้นะ ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะ มันจะดูเหมือนแบบเละๆนิดนึงใช่ปะแล้วก็จะใช้แปรงหัวเล็กนะในการช่วยแบบ blend นิดนึง แบบนี้ก่อนนะ แล้วก็ใช้ดินสอแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นสี rose brown ให้มันดูละมุนขึ้นนิดนึง แล้วก็ใช้แปรง blend นะคะ ต่อไปจะใช้ดินสอสีขาวแบบนี้นะคะ ทุกคนเห็น gap ตรงนี้ปะมาระบายนิดนึง ให้แบบมันทำให้ตาดูโตขึ้น มันก็จะได้ตาแบบอย่างนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเจนขอไปทำตาอีกข้างก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมานะคะ เดี๋ยวเจนขอเติมมาสคาร่าเพิ่มนิดนึง คิ้วเราใช้เคสเหมือนเดิมนะคะ เจนจะลงสีอ่อนนะ ลงไปทั่วๆคิ้วก่อน เราก็ใช้สีเข้มกับสีกลางมาเขียนนะคะ คิ้ววันนี้เราจะแบบไม่ได้เข้มมากนะ เราอยากได้อ่อนๆ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวจะใช้มาสคาร่าตัวเดิมที่ปัดตาเมื่อกี้นะคะ ซับออกกับทิชชู่ แล้วก็มาปัดคิ้วกันนะคะ ปัดให้มันตั้งๆขึ้นเลยนะทุกคน ต่อไปเดี๋ยวจะใช้ palette นี้จาก Dasique นะ ใช้สีนี้ ใช้กับแปรงแบบนี้นะทุกคน มันจะคล้ายๆแปรงลิป แต่ว่าด้ามเล็กกว่าแปรงลิปนิดนึงอะจะจิ้มกับสีนี้นะคะค่ะมันจะเป็นสีแบบ glitter สีขาวเลยเนาะ เจนจะเอามาใช้ลงแทนจุดที่ไฮไลท์เลยนะคะ ถ้าใครที่อยากจะได้แบบลุคที่ subtle หน่อยอะก็ใช้ไฮไลท์ปกติได้ แต่ว่าอันนี้เจนอยากเล่นนิดนึงให้มันเป็นแบบเมคอัพชิคๆเนาะ เจนจะลงไปตรงจุดที่ไฮไลท์เลยนะคะ อย่างเช่นจุดนี้ แล้วก็เกลี่ยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ที่จะรู้สึกว่าทำแล้วสวยมากก็คือใต้ท้องคิ้ว เวลาถ่ายรูปมามันจะมีแบบเป็นกิมมิคมากๆทุกคน ก็อย่าลืมลงตรงปลายจมูกนะคะนะคะ มันจะเน้นลงแค่สองจุดนี้พอนะ ให้มันดูแบบโด่งขึ้นมา แล้วก็ตรงกระจับปากนะคะ เอาจริงลุคนี้ก็แต่งไปฮาโลวีนปาร์ตี้สวยๆได้อยู่นะเนี่ย ขอลอง contour จมูกนิดนึงนะคะ จะใช้เปียอันนี้นะคะ ตัวเดิม macadamia blossom นะคะ เราจะ contour จากคิ้วลงมาตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัดตรงนี้หนึ่งทุกคน ให้ดูเป็นจมูกที่มีความแบบ รั้นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เก็บตรงเนี้ยให้มันดูแบบ มนรั้น แล้วก็ปิดจมูกนะคะ ตรงนี้ ก็เดี๋ยวในส่วนของลิปนะคะ เราจะมาใช้ Srichand aqua bomb กัน ตัวนี้นะคะ เจนใช้สี ศูนย์แปด Daylily นะคะ มันจะเป็นสีนูดๆประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจนขอไปทำผม แล้วเดี๋ยวมาดู finish look กัน เจนจะบอกว่าแบบทรงผมอันเนี้ยไม่มีอะไรเลยนะ เจนแค่ไปทำแบบ ลอนให้มันเป็น beach wave อ่อนๆนะคะ แล้วก็จับเส้นผมตรงเนี้ยค่ะ คือ y2k อย่างหนึ่งที่ตอนนี้เจนเห็นทุกคนฮิตมากก็คือแบบเป็นการจับผมออกมาเป็นช่อเล็กๆข้างหน้าอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีเพราะอะไรรู้ไหม ช่วยปิดหน้าเราทุกคนทำให้หน้าเราดูแบบ เล็กน่ารักแล้วเจนก็จะมัดผมขึ้นไปนะคะ มัดแบบ ไม่ต้องใส่ใจมาก มัดมัดไป ใครจะใช้หนังยางสีดำแบบเจนรัดหรือว่าใครอยากให้มันดูแบบ colorful หน่อยก็ใช้หนังยางสีสีก็ได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยเราก็ใส่แบบต้องหูหัวนิดนึงก็คือ อือหือ
Sometimes I wanna say something bad about love. Sometimes you make me cry.
เออทุกคนนี่ก็คือ finish look ของเรานะคะ ก็จะเป็น y2k ที่แบบ เท่ชิคมากๆเลยนะ อันนี้ตั้งใจ create มาให้แบบว่ามันดูไปงานปาร์ตี้อะไรอย่างนี้ได้เลย ว่ามันน่าจะเป็นลุคที่ fun มากๆเลยนะคะ เวลาที่ได้แบบถ่ายรูปออกมาเปิดแฟลชถ่ายรูป แล้วก็ผิวเนี่ยก็คือสวยมากๆนะทุกคนดูดิไม่อยากเชื่อเลยว่าน้องคนนี้แบบราคาหลักร้อย แต่ว่าทำผิวออกมาได้ขนาดเนี้ยทุกคนดูผิวดิ ไงก็ฝากลุคนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมเอาไปแต่งตามกันนะ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันลุคหน้านะ Have a great day นะคะทุกคน บ๊ายบาย